มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีพัฒนาการมายาวนานถึงเจ็ดทศวรรษ และมีฐานการผลิตครูที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ในนามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พัฒนาเป็นโรงเรียนฝึกหัดครู ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการได้ยกฐานะให้เป็นวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี และได้ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ส่งผลให้ได้รับการยกฐานะและปรับเปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปัจจุบันได้เปิดสอนทั้งระดับชั้นบริบาล อนุบาล ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยในระดับปริญญาตรีได้เปิดสอนหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์บัณฑิต บริหารธุรกิจบัณฑิต วิทยาศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์บัณฑิต แพทย์แผนไทยบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต และวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ซึ่งมีสาขาวิชามากถึง ห้าสิบแปด สาขาวิชา ในระดับปริญญาโทได้เปิดสอนหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สาขาวิชาการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน สาขาวิชาวิจัยและประเมินผลการศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการผลิตสัตว์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการสร้างเสริมสุขภาพ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาท้องถิ่น และในระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัยได้เปิดสอนหลักสูตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค และสาขาวิชาวิจัยและประเมินผลการศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นองค์กรแห่งคุณภาพภายใต้การกำกับดูแลของสภามหาวิทยาลัยและสภาวิชาการ ส่วนการบริหารได้มีการจัดตั้งหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ หน่วยงานระดับคณะประกอบด้วย คณะเกษตรศาสตร์ คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์
คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
โครงการจัดตั้งคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ และบัณฑิตวิทยาลัย หน่วยงานสนับสนุนซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก มีฐานะเทียบเท่าคณะ ประกอบด้วย สำนักงานอธิการบดี สถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และสำนักบริการวิชาการชุมชน เพื่อประสิทธิภาพของการบริหาร มหาวิทยาลัยเน้นการบริหารในรูปองค์คณะบุคคล โดยมีคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หรือกบประกอบด้วย อธิการบดี รองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการสถาบันและสำนัก ผู้อำนวยการกองกลาง และผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน จากการที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ในเมืองชายแดนขนาดใหญ่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทยสามารถเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านทางภาคพื้นดินถึงสามประเทศคือ ลาว กัมพูชา และเวียดนาม พร้อมทั้งได้ทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยประเทศต่างๆหลายประเทศอาทิ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สาธารณรัฐประชาชนจีน ไต้หวัน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งทำให้มีนักศึกษาต่างชาติเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกเพิ่มขึ้นทุกปี อาทิ นักศึกษาจากประเทศเวียดนาม จีน ลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ เยอรมัน และเนเธอร์แลนด์ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังได้ตระหนักเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการเตรียมความพร้อมของคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และบุคลากรของมหาวิทยาลัย เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน จึงได้ดำริให้มีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติสาขาต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ วัฒนธรรม และงานวิจัยในศาสตร์สาขาต่างๆ ประกอบกับการที่มหาวิทยาลัยมีความผูกพันกับท้องถิ่นมายาวนาน ได้มีภาคีเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนหลายแห่ง เช่น ร่วมมือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ โครงการคลินิกเทคโนโลยีสู่ชุมชน โครงการขยายเครือข่ายห้องปฏิบัติการทดสอบ ร่วมมือกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เปิดสอนหลักสูตรการปกครองท้องถิ่น ร่วมมือกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โครงการคาราวานวิทยาศาสตร์ และการแข่งขันจรวดขวดน้ำ และร่วมมือกับองค์การยูนิเซฟ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนตำบล ปราชญ์ชาวบ้าน และโรงเรียนเครือข่ายต่างๆ โครงการบริการวิชาการและการพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่น รวมทั้งร่วมมือกับภาคเอกชน จัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นต้นด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการศึกษา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีภารกิจหลักในการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม และมีทักษะที่ได้มาตรฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่น และของประเทศชาติ โดยการบูรณาการการวิจัย การบริการชุมชน การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงแนวคิดตามโครงการพระราชดำริ ผสานเข้ากับการเรียนการสอน ภายใต้ระบบการบริหารจัดการที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ จากการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีการพัฒนาด้านต่างๆอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเพื่อรองรับความเจริญก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงได้มีการขยายวิทยาเขต โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อย ณ บ้านยางน้อย ตำบลเกาะเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ไร่ โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญต่างๆ เช่น โครงการฟาร์มเกษตร ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ได้แก่ แปลงปลูกยางพารา แปลงผลไม้ ฟาร์มไก่ ฟาร์มสุกร และฟาร์มโคนมครบวงจร ประกอบด้วย ฟาร์มโคนมและโรงงานแปรรูปนมผง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชลุ่มน้ำโขง โครงการป่า แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการจัดทำศูนย์ฝึกอบรม และอาคารบริการวิชาการ เพื่อให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและท้องถิ่น ด้วยศักยภาพแห่งความพร้อม และความเข้มแข็งในฐานะคนของพระราชา และข้ารับใช้แผ่นดิน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาชั้นนำในภูมิภาค และเป็นที่พึ่งทางวิชาการให้กับท้องถิ่น ภูมิภาค และประเทศชาติอย่างแท้จริง